สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม หลังจากที่ไม่ได้พบกัน ไม่ได้ทักทายกันมานานมากแล้วเนาะ หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะครับผม อย่างน้อยก็ คิดว่าคงจะมีความสุขตามอัตภาพ ของแต่ละท่านเนาะ <laughs> เพราะว่าประชาชนธรรมดา อย่างเราๆท่านๆก็ ทำได้แค่นี้แหละ วันนี้ก็ มีโอกาสดีครับผม ได้มา ทำคลิป การเดินป่าแล้วก็เล่าเรื่องราวของการใช้ชีวิตในสนามรบในอดีตให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังเนาะ ถึงแม้ว่า ป่าช่วงนี้มันจะเป็นป่าหน้าร้อน ผืนป่าจากเขียวๆนี่กลายเป็นสีน้ำตาลไปซะหมดเลย ก็มีบ้างที่มันกำลังแตกใบอ่อนขึ้นมาแต่ว่าช่วงนี้มันฝนยังไม่มาเนาะมันก็ยังจะเป็นสภาพนี้ ไปอีกสักพักใหญ่แหละ วันนี้ก็ ออกมาจากบ้านช้าหน่อย ตอนนี้มันก็ใกล้จะเย็นแล้วแหละ เวลาเรา เดินเที่ยวมันก็คงจะ ไม่มากมายอะไร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ค่อนข้าง <laughs> แต่งตัวแบบพร้อมรบมากเลย <laughs> ก็คือการออกจรยุทธ์ของเราอ่ะก็จะแต่งกายลักษณะนี้นะครับผม ค่ายปักธงชัยนะ ก็คือรองเท้าผ้าใบถุงเท้า ชุดฝึก แล้วก็ เอี่ยมเอี่ยมกระสุน ถุงเคโม ล็อกแสกในล็อกแสกก็มีเปมีผ้ายาง มีเสื้อผ้า มีเสื้อยืดสองตัว มีข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าอะไรพวกนั้นน่ะ นอกนั้นก็เป็นอาวุธกระสุน ป่าตรงนี้ผมมาบ่อยเพราะว่ามันเป็นป่า อยู่ในพื้นที่บ้านของผมเอง แล้วก็พี่ชายผมก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในป่านี้แหละในยุทธการยุทธชัยห้า ซึ่งผมก็ เคยคุยกับเขาอยู่เนาะแต่เขาว่าเขาไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ ทั้งที่เขาก็ผ่านมาหลายยุทธการมากแล้วก็ประสบการณ์โชคโชน แล้วก็โชคเลือด <laughs> แต่ว่าเขาไม่ค่อยคุยอะไรเลยอะ สำหรับการรบแบบจรยุทธ์นี้เนาะ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆแบบบ้านๆก็คือ การใช้หน่วยทหารขนาดเล็กออกปฏิบัติการ ค้นหาแล้วก็ทำลาย ที่หมายที่ได้รับมอบหมายมาจากหน่วยเหนือ ซึ่งเขาจะ ระบุไว้อยู่แล้วแหละว่าภารกิจของเรา เป็นอะไรแบบไหน และเมื่อเราทำลายที่หมายได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีภารกิจอื่น ให้พวกเราปฏิบัติต่อไปอีกเรื่อยๆจนกว่าจะจบภารกิจ ก็คือ ที่หมายทุกที่หมายถูกทำลาย เราถึงจะได้กลับค่ายกัน ยกเว้นแต่ว่าในในระหว่างที่เราปฏิบัติภารกิจเนี่ยเนาะ บางกองร้อยก็อาจจะได้รับความสูญเสียมากอย่างเงี้ย เราถึงจะมีกองร้อยอื่นมาสับเปลี่ยนกำลังให้ ซึ่งการสูญเสียกำลังพลไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือว่าล้มตายไปเนาะ ส่วนมากก็มีอยู่สองกรณี ก็คือ หนึ่ง เหยียบทุ่นระเบิดหรือว่าโดนสนามทุ่นระเบิดของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโดนซุ่มโจมตี ซึ่งการสูญเสีย นอกเหนือจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปะทะกัน หรือว่าการยิงกันซึ่งซึ่งหน้าด้วยปืนเล็กเนี่ยมัน มีโอกาสน้อยมาก ส่วนมากจะโดนซุ่ม ประเภท มองไปแบบเป็นโล่งๆมองเห็นแนวตั้งรับเขาอะไรเงี้ยยิงปะทะกัน เหมือนในพื้นที่ทุกวันนี้ก็เป็นในยูเครนอะไรเงี้ยเนาะมันมีโอกาสน้อยมากแบบนั้นอ่ะ เพราะการต่อสู้ในป่าดงดิบเนี่ยมันจะมองเห็นกัน ได้ในระยะประชิด ก็คือประมาณ ยี่สิบเมตร ยี่สิบกว่าเมตร สามสิบเมตร บางครั้งเนี่ย ห้าหก เมตรเนี่ยเดินผ่านหน้ากันไปก็มองไม่เห็นกันแล้ว เพราะว่าป่ามันรกทึบ โอกาสที่จะใช้อาวุธหนักไม่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือว่า อาร์ พี จี ยิงเนี่ยมันก็ต้องแบบใช้ด้วยความ ระมัดระวังมาก มันต้องคนยิงนี่ต้องหาช่องดีๆอ่ะ ไม่งั้นก็จะ เกิดอันตรายกับตัวเอง แม้กระทั่งการใช้ระเบิดมือเนาะ ขว้างสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่ได้มันจะเด้งกลับมาหาเรา ส่วนมากการโดนซุ่มโจมตีเนาะเขาจะกดระเบิดใส่แล้วก็ยิงถล่มด้วย อาวุธนานาชนิดที่เขามีอ่ะแต่ว่ามันใช้เวลาไม่นานเขาก็จะถอนตัว ก็คือผละหนีออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปเลย เวลา กองร้อยผมจะขึ้นยุทธการเนาะผมก็ชอบไปหาพี่ชายผมที่อยู่ฮันเล่เขาก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนอกจากคอยตักเตือนว่าเฮ้ยมึงไปมึงก็ระวังนะมันไม่ใช่ยุคผกค เพราะว่าผกคไม่มีปืนใหญ่เขาว่าเงี้ย <laughs> เวลายิงกันปะทะกันก็แป๊ะโป้งแป๊ะโป้งแล้วก็ผ่านหนีออกไปเลยแต่ว่าเวียดนามเนี่ยเขามีปืนใหญ่ คือ มีทุกอย่างที่เรามีอ่ะ บางครั้งบางอย่างนี่เขามีเยอะ มีมากกว่าเราด้วยซ้ำไป เพราะว่าเวียดนามนี่เขาเพิ่งชนะเวียดนามใต้มาได้เนาะแล้วก็เขาก็มีความฮึกเหิมว่าสามารถ ชนะ อเมริกาได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง กองทัพของเวียดนามใต้ทั้งกองทัพอะเนาะ เวียดนามเหนือเขาสามารถยึดได้เอาคิดดูว่าอายุ ก็คิดดูว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายแหล่มันจะเยอะขนาดไหน ซึ่งตอนนั้น ด้วยความอ่อนประสบการณ์ด้อยประสบการณ์ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่หรอก ต่อเมื่อได้ไปเจอเองนั่นแหละถึงจะ เข้าใจถึงแก่นแท้คำว่าสงครามมันคืออะไร พื้นที่ใกล้เคียงบริเวณป่าแห่งนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เคยมี หมู่บ้านอยู่แต่ว่า เขาได้ย้ายออกไปตั้งนานนั่นแหละตั้งแต่สมัย รบกับผกค เพราะว่าเขาต้องการจะตัดปัญหาเรื่องการ สนับสนุนการ ส่งกำลังบำรุงของ ฝ่ายตรงข้ามเนาะ ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง แต่ว่า ตอนนี้เราต้องไปหาแหล่งน้ำก่อนเพื่อ เอาไว้ดื่มกินแล้วก็เอาไว้ประกอบอาหารเย็นนี้นะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนกร้องแล้วก็เสียงไก่ป่าขันทางนู้นอ่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้มันน่าจะ ลงมากินน้ำเนาะมันน่าจะมีแหล่งน้ำอยู่ทางนู้น เดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อย พื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเย็นๆชื้นๆเนาะ น่าจะมีแหล่งน้ำอยู่บริเวณเนี้ย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบไหล่เขาชนกัน ผมว่าเราน่าจะเจอแหล่งน้ำแล้วแหละ มีเสียงไก่ขันด้วย <laughs> มันคงจะลงมากินน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันแหล่งน้ำมันจะดีแค่ไหน มันจะเป็นยังไง เมื่อกี้ไก่ป่ามันบินออกมาจากทางด้านนั้น ดูลักษณะน้ำเขาเป็นเป็นน้ำซับครับผม มันไม่ใช่ลำธารเนาะ มันเป็นน้ำซึม ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นน้ำซับ มันก็จะพื้นก็ แฉะๆหน่อย เราน่าจะ ลองขุดดูว่ามันจะ มีน้ำพอให้เราหรือเปล่า โอ้ น่าจะได้นะผมว่า น่าจะได้ เดี๋ยวเราต้องทำ ที่ กักน้ำสักนิดนึง พอให้มันไหลได้ น่าจะได้อยู่ครับผม แค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวเรารอให้มันใสแล้วเราก็ทำให้มัน ไหลลงไปข้างล่างหาอะไรมาลอง เราก็จะใช้แกลลอนที่เราเตรียมมานี่แหละ เราไม่เอาเยอะแค่พอใช้หุงหาอาหารแล้วก็ดื่มกิน เราเอาใบไม้ที่มันไม่คันเนาะเอามาพัน ให้เป็นท่อสำหรับน้ำไหลนะครับผมแค่นี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม ซึ่งถ้าเรามากันหลายๆคนเนาะเราก็ต้องทำแอ่งใหญ่ให้มันแบบขุดที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็น้ำ ไหลแรงกว่านี้ แต่ว่าเราไม่ต้องการเยอะเราก็ทำแค่นี้แหละ ชีวิตความเป็นอยู่ในป่านี่มันมันไม่ใช่ เรื่องยากอะไรมากมาย หลังจากนี้ไปก็ไม่มีอะไรครับผม <laughs> นอกจากรอน้ำอย่างเดียว ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันไหลไหลค่อยค่อยเป็นค่อยไป ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะพา ลงไปดู ร่องรอยของหมู่บ้านเก่าที่เขาอพยพออกไปเมื่อก่อนนี้ ต่อไปผมก็ต้องนั่งรออยู่อย่างนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอด ไว้โอกาสหน้าก็จะ ได้ทำคลิป ให้ท่านได้รับชมกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ